ว่ากันว่าอาวุธคู่กายของสาย tech คือคอมและคีย์บอร์ดนี้เลยมาขอท้าพิสูจน์ชาว
คลิป
KBTG โจทย์คือการพิมพ์ประโยคภาษาอังกฤษภายใน 30 วินาทีพิมพ์ได้เยอะและผิดน้อยที่สุดคือผู้ชนะ
ใคร ไปเริ่มกันเลย
และผู้ชนะใน challenge นี้ทำความเร็วในการพิมพ์ไปได้ 126 word per minute ก็คือคุณวินนั่นเองค่ะ
1 นั่น
ถามหน่อยค่ะทำไมพิมพ์เร็วได้ขนาดนี้ฝึกนานไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ เล่น MSN มั้ง
เล่น MSN มั้ง
แล้วแบบนี้การพิมพ์เร็วเนี่ยถือว่ามีประโยชน์ต่อสายงานเราไหมคะ
มีมากค่ะ เพราะว่าก่อนจะมี AI ช่วยถอดเทปก็ต้องพิมพ์เอง
ใช่ครับ เวลาเราคุยกับ user บางทีเนี่ยเราจดไม่ทัน เราต้องอาศัยความไวนิดนึง ก็คุยไปจดไปฮะ
ส่วนคลิปหน้าเราจะมี challenge สนุกๆอะไรให้ชาว
มา
KBTG โชว์ skill เทพกันอีก follow ช่องรอติดตามกันได้เลยค่ะ
จี กด